สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมารีวิวปากของคุณแคทนะคะ หลังจากที่คุณแคทนะคะ สักปากไปนะคะ อันนี้เป็นปาก ก่อนที่จะสักนะคะ ปากสภาพคือผิวคล้ำมากนะคะ ขอบปากคล้ำมากนะคะ อันนี้หลังจากที่เราสักไปแล้วนะคะ เอก็จะมีคำแนะนำตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีวิว ทุกครั้งที่คุณแคทส่งมาให้ดูนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้น่าจะวันที่2นะคะ หลังจากที่เราสักไป นะคะ อันนี้วันที่ประมาณวันที่27อะค่ะ27นะคะ27อันนี้ก็เป็นภาพวันที่28นะคะ เริ่มมีการแห้งนะคะ นะคะ ก็จะมีคำแนะนำนะคะ หลังทานอาหารก็ให้ล้างน้ำเกลือนะคะ ล้างปากทุกครั้งนะคะ ขอบปากก็จะเริ่มมีการหดลงมานะคะ อันนี้เป็นวันที่1นะคะ1มีนานะคะ ก็จะมีถามเจ็บไหมกัดก็บอกไม่เจ็บนะคะ อันนี้วันที่2มีนานะคะ2มีนาก็จะเริ่มลอกแล้วนะคะ ลอกเร็วมากนะคะ เป็นการสัก เทคนิคใหม่นะคะ ที่แบบลอกเร็วนะคะ ก็จะให้ทาครีมต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแบบว่าหลังลอกแล้ว จะมีอาการคล้ำบ้างนะคะ สีจะคล้ำก่อนนะคะ รอผิวแข็งแรงรอยคล้ำก็จะหายไปนะคะสำหรับบางสภาพผิวนะคะ บางคนก็จะไม่มีอาการคล้ำก่อนนะคะ ก็คือหลังลอกก็จะมีอาการสีสด สีขึ้นเลยนะคะ ก็คืออาการหลังลอกเนี่ย แผลหลังลอกเนี่ยมันจะหลุด 70% อยู่แล้วนะคะสำหรับบางสภาพผิวก็จะมีอาการคล้ำก่อนสีขึ้นทีหลังนะคะ บางสภาพผิวก็คือสีขึ้นทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องรอ 1 เดือน 2 เดือน แต่ว่าสำหรับผิวที่คล้ำก่อนก็รอให้ผิวแข็งแรงก่อนนะคะ ก็จะเห็นสีชัดขึ้นมานะคะ คือถ้ามีการส่งภาพให้พี่เอดูทุกวันเนี่ยพี่เอก็จะมีคำแนะนำให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าผิวที่ คล้ำก่อนเนี่ยรอบแรกจะเหมือนการปรับสภาพปากนะคะ คือจะเป็นงานสักที่แบบปรับสีผิวปากให้สว่างก่อน ก็คือจะลงเป็นพวกโทนส้มก่อนนะคะ ก็ยังคล้ำก่อนนะคะ ก็จะมีคำแนะนำว่าเมื่อประมาณ1เดือนเนี่ยสีก็จะค่อยๆขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ จากตอนแรกคล้ำก่อนนะคะ ก็สีค่อยๆขึ้นออกชมพูชมพูแล้วนะคะ อันนี้วันที่14มีนานะคะ14มีนานะคะ มาดูภาพ17วัน ที่17สีก็จะเริ่มขึ้นนะคะ ค่ะ นะคะก็จะมีคำแนะนำให้นะคะ อันนี้เป็นภาพล่าสุดแล้วนะคะ ที่พี่เอขอน้องแคทมานะคะ สีเริ่มปรับสวยนะคะ จากที่ครั้งแรกน้องเลย ผิวคล้ำผิวปากคล้ำมากนะคะ คล้ำค่อนข้างดำนะคะ ตอนนี้ปากน้องดูสดใสขึ้นแล้วนะคะ ก็จะมีการนัดเติมอีกรอบหนึ่งก็จะสวยแล้วนะคะ นี่เป็นภาพน้องนะคะ นี่ค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ เติมอีกรอบหนึ่งก็จะได้ งานปากที่ออกชมพูมากกว่านี้นะคะ อันนี้แค่ทาลิปมันก็สวยขึ้นแล้วค่ะ จากปกติเนี่ยผิวคล้ำเนี่ยให้ทาสีชมพู จะไม่ค่อยได้สีชมพูนะคะ มันจะเป็นคล้ำๆมากกว่า แต่ต่อไปนี้น้องเขาก็จะทาลิป ที่สวยขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับรีวิวน้องแคทนะคะ สวัสดีค่ะ